คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากัน ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดลัคนากันในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อไปขอความช่วยเหลือรวมถึงในเรื่องของการติดต่อการค้าการขายเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากันเนี่ย เรื่องของความรักเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นนะครับแล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะระหองระแหงใครที่โสดอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะ มีปัญหาหรือว่าไปจีบใครเนี่ยยังไม่ติดส่วนใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักส่วนใคร ที่คบกับแฟนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ขัดใจกันหรือว่างอนง้อกันนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยคนเกิดลัคนากันเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาต่อเนื่องแล้วก็การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในช่วงของเดือนพฤษภาคม คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่ หนึ่งเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย การเงินเนี่ยหรือว่าการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาโดยการงานที่มีปัญหาเนี่ย ย่อมส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการเงินนั่นเองแล้วก็ การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับโดยการเงินเนี่ยจะดีขึ้นก็คือหลังวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินเนี่ยจะค่อนข้างคลี่คลายหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินไปก่อนนะครับผม ในช่วงของ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญสำคัญอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกันนะครับ คนที่เกิดลัคนากัน หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายจากภพมรณะสู่ภพสุภะในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากันเนี่ยจะได้รับผลดีก็คือในเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด จะมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนา กันนั้นเนี่ยยังมีโอกาสได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน และช่วงนี้เองมีโอกาสที่จะเข้าวัดหรือปฏิบัติธรรมหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสนามากขึ้น รวมถึงยังมีโชคลาภมาจากเรื่องของการค้าขายการเจรจาการติดต่อ รวมถึงมีโชคลาภขอความช่วยเหลือมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงเพื่อนสนิทมิตรสหายก็เป็นไปได้นะครับ รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาพฤษภเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้รับผลดีจากเรื่องของการลงทุนการติดต่อจากบุคคลที่อายุน้อยกว่า รวมถึงมีโอกาสที่จะมีบุตรหลานไว้สืบสกุลก็เป็นไปได้นะครับ โดยเรื่องราวดีๆเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากัน หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลขหกในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าสู่ภพสุภะของคนเกิดลัคนากัน ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากันนั้นเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากันเนี่ยจะมีโอกาสที่เดินทางไปต่างประเทศหรือติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเดินทางไกล รวมถึงในเรื่องของการค้าการขายการเจรจาการติดต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเอง และในเรื่องของการงานของคนเกิดลัคนากัน หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นประมาณหนึ่งเดือน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนากัน ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ